สวัสดีครับ ขออนุญาตรายงานครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตรายงานช่องรองนายกครับ มื้อนี้ต่างคนต่างแยกย้ายกันครับ ติดธุระของไผของมันครับ คุณพ่อผู้ใหญ่ก็ติดธุระ ออกเดินทางไปอีกทางหนึ่งครับ บ่ทราบว่าออกอยู่ครับ แต่ว่าจะไปอีกคนละทาง ส่วนท่านอาจารย์สมพรก็ติด ของกับผมนี่สิว่างช่วงเกือบๆ เที่ยงครับ สิว่าง ช่วงเช้าติด หลังเที่ยงติดครับ ก็เลยมีเวลาออกมา ใช้เวลาบ่หลายนะครับ จักชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ ก็เลยเอาเจ้าสะดำมาใส่ไว้ นี่ครับ อยู่เลาะบ้านนะครับ ไปบ่ไกลบ้าน อยู่ประมาณบ่เกินกิโล 2 กิโลนะครับ ด้วยความเคารพครับ ขออนุญาตรายงานครับผม จัดแล้วครับ เจ้าสะดำครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ดิ้นตามๆ แล้ว โอ้ หมานครับ เจ้าสะดำ เห็นบ่เนาะ เนาะ ครับ เอา เนี่ยครับ มาเบิ่งใต้ต้นครับอาจารย์ พะเนียดค้อนบนครับ นี่ครับ อยู่ช่องว่างนี่แหละครับอาจารย์ เอา เดี๋ยวสิเอาลงมาเบิ่งข้างล่างครับอาจารย์ แม่นนกอีหยัง เบิ่ง มันก็เป็นนกเขาอยู่ คือลูกนกเขาบ่ แป๊บหนึ่งครับอาจารย์ครับ นี่ครับอาจารย์ครับ ผิดคิวครับ เป็นนกเขาไฟมาติดก่อนครับ เจ้าสะดำออกมาเริ่มเคาะสนิมไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวอีกช่วงอัดฟางนะครับ อีกเดือนกว่าๆ ก็จะได้อัดฟางแล้วก็สิบ่ได้ต่อนกแล้วครับ นี่ครับ ตัวหลักในค่ายครับ เจ้าสะดำครับ โอ้ย เจ้าคือมาจังซี่ เดี๋ยวข้าอาจารย์ก็สิปล่อยครับผม แป๊บหนึ่งครับ ปลดก่อนครับ มาผู้เดียวครับอาจารย์ ก็สิได้ปล่อยละครับอาจารย์ เพราะว่าบ่แม่นของเฮา บ่เอาไปนำดอกครับ ไป ไปแล้ว มิวติ้ว มิวติ้วแล้ว